อื้อหือ
ครับ นี่คือหน้าเจ้าเจ้าของกวางครับอื้อหือ
อุ้ย อุ้ย
ถอย ถอย
สวัสดีครับวงนอกอย่างเดียวสวัสดีครับมันว่องมันว่อง
อ๋อไม่มีผมเตอะ หนึ่ง
หนึ่ง
มันว่องมันว่องโอ้ย
สาม
อ๋อ
ลอยแล้วลอยแล้วลุกมาแล้วครับตะกี้ลุกมาแล้ว
ลอยแล้ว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 
ดูมาแล้วครับ
ก็แต้มเดียวครับ
กึ๊บเนี่ยอ่ะ
โอ้ย
เอานี้แขนอ่อนเนี่ยอ่ะ
ลิ้นเต้า ลิ้นเต้า
อ่ะจึ๊ก
โอ้ย
ไอ้เจ็บ
เก็บห้องเนอะเก็บห้องเนอะนอกนี่นะ
แหลกคะแนนเดียวกันเลยนี่
จึ๊กอืม
โอ้
คะแนนเดียวกันเนาะ
รวมกับลังไว้ที่ปลายเขาหน้าแตกเลยลูก
เอาอันเลยกัน
โอ้ย โอ้ เลือดไหลเลย
ฝังเข็มแล้ว
เลือด เลือดขาวอะยังขาวๆเนี่ย
ถ้าเดือดออกในจับก้านนะครับ
เอา
ทำเลยทำเลยดิ
เจียวออกครับ
รวมกำลังไว้ที่ปลายเขา
กำคอเลยลูก
เจียวออกเลยครับ
บีบทะลุเลย
เกี่ยวเกี่ยว
ทะลุปีกเนี่ย
เจียวออกเลยครับ
อ่าของปีกไหม
ทะลุเหรอผมทะลุอ่ะ
ลูกอะไอเบี้ยวนี่ทะลุดิตาย
ถ้าหน้ามันออก
ไปจี้ไปจี้
มันจับก้านนะ
โอ้หล่นเลย
เจ็บอ่ะ
เจ็บเจ็บแก
เจ็บอ่ะรอบนี้เจ็บใจนี่
แดงร้องสอง
อ่ะยัง ยังเถียงอยู่
สองร้องสองร้อง
เดี๋ยวขอมูลกัน
ก็เสมอมือมันหน่อย
ไว้มาเนาะ
เกือบโป้แกมิน
เกือบโพ่อะ
เสียงก็มีเกี่ยวโคมา
มินแล้วมา มินแล้วมาหรอก
มาปล่อย
โอ้โอ้ย้
โอ
เออเขาได้กันเขาอยู่
โอ้ย โอ้ย
แต่ว่าไปเลยได้อยู่กัน
เฮ้ยยัง ยังกำการกำการยัง
ยายา ถอยถอยถอย
มาได้เนาะกินเนาะปล่อยก่อนเนาะ
ได้ครับ ได้ครับ
ได้กะ
เออนับหนึ่งสองสามสี่ห้าเออนับเหลียวว่ะ
โอ้โอ้ต้องครับ
ว้ายต้องแหสองคะแนนสองคะแนนครับกรรมการต้น
โอเคครับแล้วมันอยู่ในแท็บด้วยกัน
อ๋อโอเคเนาะ
อยู่ในนี้เดียวกัน
อยู่ในวาระเดียวกันครับ อยู่ในวาระเดียวกัน
อยู่ในวาระเดียวกัน
เอาเลยสองสองมาสองสองมาเสมอมาเบย
มา
โอเคครับโอเคครับ
พี่ครับสูสีกูดิ
ซูชิดูดีครับคนนี้
ไป
ไป
ตัวเต็งมันรุดไปแล้วไม่ใช่กลัวแล้วตัวเต็งมันสู้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสวัสดีครับมันสวัสดีครับมันมันว่อง
ความ
เอา
เออ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้โอ้โอ้แตกก็ลุก
เอา
เอ้ยเอ้ยยังยังยัง
โอ้เอาอยู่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 
อ่ามาได้
นี่มาได้แต้มเหรอ
เอา
ได้แต้มครับ
มาได้ครับมาได้ยก
สาม
โอ้
วับเอ้า
ย
นะครับ
แต้ม
ร้อยครับ
เอ้ยขาร้อยวะ
ร้อยครับ
ลอยหมดแล้วครับลอยหมดแล้วตะกี้
ร้อยตัวไหน
ร้อยละ
สาม
ร้อยครับร้อยครับ
สามร้อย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 
ครับ
สามแล้วเว้ย
ตะกี้ลอยหมดแล้วครับ
อีกสองแต้มลูกพ่อ
ร้อยหมดแล้วครับร้อยหมดแล้วครับ
เอาแล้วเอานี่แข่งมาแล้วมา
โอ้ยสองแต้ม
มาแล้วในวาระ
มาได้ครับ
ในฝั่งเดียวกัน
เดียวกัน
ในในวาระเดียวกันวาระเดียวกัน
มันอยู่ในวาระเดียวกัน
เอ๊ะใจเย็นนะใจห้องขนาดหรอใจห้องขนาดของเจ้ากวางเนี่ย
แต่ถ้าต่างคนต่างโยนมายังไงอะ
เอ อครับผม
ครับไรสดเลยอ่ะ
รวยงบไปใจบ้านนี่
อันนี้นะครับ
เหรอ
สามสองสามสอง
อย่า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 จะไปทำมันตัวไง
เมืองพะเยาครับ มาล่าฝันครับวันนี้มาล่าฝันเอ้ยหนึ่งสองสามสี่ห้าเย้
ได้ฮะอะไรครับได้ฮะ สาม สี่ห้า
เย
นักมวยแต่มวยว่ะปังขนาดนี้
้
กรรมการรับสามนี่
เสียงนี้หายไปไหนไอ้หม่อมนี้
เออ
อืม
ตีละตีละเห็นนิดเดียวไอ้
สีแล้วครับ
นิดเดียว
นิดเดียว นิดเดียว
นั่นครับกลับมา
นิดเดียวเข้าขวางหารอดเลย
ยังยัง ยัง
นิดเดียว
ยังไหลนี่ไม่ได้เข้าไหลนี่ไม่ได้เข้า
นิดเดียว ปั๊บ
พอแล้ว
ลูกว่าน้อยกว่าเล็กกว่าเล็กกว่า
โอ้โหน้อยน้ำเงา
อย่า
เล็กกว่า
อย่า
กินออกกินออก
นิบ
กินออกไปเฮ้ย
อ๊บ อย่าน้อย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 เห็นข้ามข้ามข้าม
เฮ้ยทำไม มาเร็ว เร็วเร็วเร็ว
แปลงนั้นแปลงนั้น
นิบ
เร็วเร็ว
ข้ามข้ามข้าม
แปลงนั้น
เร็วเร็ว
ข้ามข้ามเอ้
เย้
ย
ห้าศูนย์
จะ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 ของนะจะของ
ยกแล้วยกแล้วไอ้
เย้
นะ
อาบจี้เอาแผลไอ้เสือกวางเอาไปชมดอก
ผมแป้ตัวนี้พอใจละ